เป็นคนดังมันครับนี่ ดังไฟต้มขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กกิน ขอเป็นคนดังสักวัน จุดไฟก่อน ปล่อยได้เกือบ ปล่อยไฟ ลุกแล้วไฟลุกแล้วเออ ไม่ออยไฟก็อยู่ข้างๆนี่ <laughs> ถากเหลือหมดต้องเก็บ ใส่ทาน ก้อนใหญ่โพด เอาหนังมาจีครับบัดนี้ หนังมาจีก่อน หนังซื้อมาแต่ด้านซ้ายหมดนะครับ บริเวณแห้งคัก เออควรจะเจ้าของ หนังสุกแล้วครับ หนังใหม่แล้ว เอามาทุบ ข้างหม้อไป ทุบขี้เหล็ก ทุบแล้ว ฮ้อนอยู่ใช้เหล็กขีด จากหนังดำๆขาวแล้ว ดำ ผักขี้เหล็กที่เก็บมาครับ เดี๋ยวเอากลางออก ยอดอ่อน <coughs> จุดนี้บริเด็ดยากนะเนี่ย อ่อน อ่ะเด็ดแล้วครับบัดนี้ เต็มสามไง ปีนี้บงยังบ่ลงเลยครับ ปีกายนี้ บงลง ผักขี้เหล็ก เหลือแต่กลาง เป็น เป็นปรากฏการณ์ใน พื้นที่กันครับ เบิ่งเมืองใดก็ บงลง มันจะมีผีเสื้อมาไข่ใส่แล้วก็ เป็นตัว หนอนมากินใบอ่อน เบิ่งคลิปทางสปป.ลาวก็ มีคือกัน แปลกอยู่ มันสิเป็นเป็นบางปีบ่แต่ปีนี้มันบ่บ่มาถึงเถอะบ่ ปีนี้ยังปกติอยู่บ่มีบงบ่มีเพี้ย งามครับ ต้มก่อน บ่ได้นั่งเฝ้าอยู่นี่เลยครับบัดนี้จะไปเฮ็ดแนวใหม่ ซักผ้าพร้อมเก็บยานางพร้อมหาเครื่องพร้อม ไว้แกง นี่บะเบิงทานมันไหม้หมดแล้วก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ แกงได้ ยานาง มายองไว้แกง ยานาง ใส่แกงผักขี้เหล็ก โอ้กินหนัง แห้งอยู่ <laughs> เตะดังห่วยๆเลย หนังบ่แห้งต้องเอามาตากแดดอีก ให้มันแห้ง ลูกบ่ไตต้องตอบไต <laughs> บ่ในคลิปนี้สิบ่เลย บ่เลยบ้านนาตรงไหมครับ ในจังหวัดเลยก็มีสำเนียงนี้อยู่ สี่หมู่บ้านนะครับ ออกมาแบบนั้น สำเนียงเลย มีบ้านนาดอกไม้ บ้านหนองนอ บ้านวังไห่ แล้วก็บ้านโนนสมบูรณ์ สำเนียงเลยสิแปลกไปจากหมู่ บ่มีก่อนะ แล้วก็บ่มีแปด แปดก็แปดธรรมดา อนุรักษ์ไว้บ่เว้าก็ สำเนียงบ้านนาดอกไม้ก็สิ สิบ่ได้เว้า <laughs> แต่ว่าเข้าไปบ้านนาดอกไม้ก็ มีแต่สำเนียงนี้แหละครับเพราะว่า คนใต้ไปแกมบ่หลายปานใด มีแต่คนเลยนาดอกไม้ คนเลยนี่เว้าใต้เว้า <coughs> ง่ายอยู่ แต่คนใต้สิมาหัดเว้าเลยนี่ยาก <coughs> สำเนียง แบบเลยนี่ก็มีในจังหวัดอื่นเพิ่นบ่เอิ้นจังหวัดบ่บ่เอิ้นว่าเว้าเลย ยังไปทางเพชรบูรณ์เพิ่นเอิ้น ลาวลม อยู่ คอนสารภูผาม่านนี่เพิ่น สำเนียงคอนสาร แต่อยู่ทาง นาวัง บ้านโคกนาเราบ่ฮู้ว่าเอิ้นสำเนียงอิหยังเว้าเว้าออกเลยคือกัน แต่ถ้าเป็นคนเลยเว้านี่ก็คือคนสำเนียงจังหวัดเลย นำมาจี้ครับนะ จี้พริก ข่า ตะไคร้ หัวหอม กระเทียม อ่ะพริกพอแล้ว หอม หอมตัวไหนบ้าง ตะไคร้ จีโดนแต่ข่า มีกลิ่นหอมแล้วผักหอมหัวหอม กระเทียม หัวข่า หัวหอม หัวข่า ข่าอ่อน อ่า อ่าสิปรุงแกงขี้เหล็กครับบัดนี้ เอาหนังเอามาซอยก่อน เปื่อยมาหนัง ซอยหนังก่อน บางๆเปื่อยง่าย อืมกำลังเคี้ยวพอดี หนาๆนี่เป็นจั่งใด เคี้ยวพอดี เปื่อยอยู่ ใส่น้ำยานาง <laughs> ถึง ใส่พริก ไม้ตีพริก ข้างนึงจากใหม่เลย ใส่เข้าไป ตะไคร้ ทุบ ทุบทุบ ข่า หัวข่า รอตรงดำๆออก ข่าอ่อน หัวหอม ลอกเปลือกออกก่อนหัวหอม เอาเอาเอาตกไปไกลแล้ว บ่ได้หมดซ้ำตก กระเทียมกระเทียม น้อยขึ้นมาขายให้เมื่อแรง กู้ใหม่ๆมาขายให้ บนกระเทียมหัวใหญ่กระเทียมน้อย ใส่เข้าไปเลย มือเริ่มดำแล้ว <laughs> อ่า รอปรุงเข้าไปนะ น้ำเดือดแล้ว ปรุง ใส่ปลาร้าก่อน มีเห็ดหอมนะ ใส่เห็ดหอมจะ เพิ่ม ความแซ่บเข้าไป ไปไปสี่ดอก จากตอนปลาร้าให้มันเปื่อย ใส่ตอนปลาร้าพร้อมแกงนะครับมันค่อยนัว เกลือ น้ำปลา ชิมดู น้ำปลาอีกนิดนึง ขมอยู่ชุดนี้ อ่ะมื้อนี้มีผักขามาใส่เพราะ เก็บผักขามาได้ส่วนกำลังแตก ใส่ผักขาเข้าไป เข้ากันดี เติมผงชูรสเสร็จ ชิมมืออีกครั้ง โอ้แซ่บกลมกล่อม แซ่บแซ่บ มากินข้าวแลงครับบัดนะ ได้แล้ว มีแกงขี้เหล็กหมกปลา นี่นึ่งมัน นึ่งมันไปพร้อมกับนึ่งหมกปลา มันก็อยู่ข้างบ้านนี่นะครับ อยากกินก็ ขุดมากินทีละน้อยเก็บไว้ในดินเลย มัน ไม่ใช่ไม่ใช่มันอะไรพวกมันมือเสือหรือมันอย่าง ยังมีลายหัวอยู่ครับ อ่ะลงมือ <laughs> สด คมบ่ คมนิดหน่อย หนังลำเคี้ยวอยู่ นั่งด้านซ้าย มันขี้เหล็กมันคม จังหน่อย
ซื้อมาแต่ตอนนั้นเนาะ
ซื้อมือ เขาจะได้กัน
ลืมไปละ
ส้มโคเคก็แซ่บอยู่ ส้มหนัง หมกปลาข้อ ผักขาก็มีผักเน่า ผักเน่าผักขา เขาอุ่นอะไรแค่เริ่มเหนียวแล้วครับ กินข้าวเหนียวขนาดแท้ แต่ห้าโมงได้กินทุ่มครึ่ง แกงผักขี้เหล็ก เริ่มเก็บห้าโมง ต้องมาต้มก่อน คุณค่าทางอาหารมันบ่ทัน วิจัยออกมาเป็นที่แน่ชัดด้วยครับ แต่ว่ากินแซ่บกินให้เฮ็ดกินข้าวอิ่ม แล้วกินมาแต่โบราณ มีสรรพคุณดีอยู่ผักขี้เหล็ก เห็ดหอมถึกบ้านถึงน้ำบานบ่ <laughs> ดอกใหญ่กว่าเก่า อืม คำเดียวไปแล้วเคี้ยวไปแล้ว อ่ะ กินให้เบิ่งซ้ำนี้นะครับ แซ่บอยู่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปกินแกงขี้เหล็ก